ពីត្រេនបង
มา
นี่
โนราขแมร์จ้า
มโนราขแมร์โม
มโนราภาคใต้เด้มโนรา
โมมโนราขแมร์เนอะแมวบางโอน
จังหวัดสุรินทร์
นสเรน
เอตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์จ้า
នៅស្រុកអី
នៅស្រុកសេកអេ
នៅស្រុកអេ
ស្រុកសេកអេ
ស្រុកសេកអេ อ๋อ
ตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์บ้านเราใช่ไหมรอเรือโมจรอนี้ขอบคุณจ้า
จ้าใส่
โอ้โนราขแมร์
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายเลยค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้มาเที่ยวชมใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ พามาชมดอกไม้สวยๆ งามๆ พร้อมกับโนราขแมร์จ้า ฝั่งนู้นก็คือโขน หรือว่าภาษาเขมรเรียกว่าอะไรเนาะจำไม่ได้ นี่ก็นางเรือมหนอนางรำนะจ๊ะ จ้าสวยมากเลยจ้า ดอกไม้สวยๆ บริเวณงานก็ไฟแสงสีก็สวยงามมากเลยยามค่ำคืน ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหาร ที่นั่งรับประทานอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นที่สาธิตของการทำขนมต่างๆ คนอยู่แถวนี้เลยจ้ะ ให้ดูบรรยากาศเนาะ ตรงนี้ก็คือภายในโรงละคร
เอ๊ะเสียงคุ้นๆ
มาอย่างนี้
ติดกับสนามหลวงโอ้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า